รวยยับเยิน รวยยู่ยี่ รวยปี้ป่น รวยจนไม่รู้จะรวยยังไง มันจะแบบว่า ไอ้เคี้ยนี่ four on four แล้วมันมี minion เยอะขนาดนี้ได้ไงวะ เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องของผมมากขึ้นขอบคุณครับ Snake Eye อีกแล้ววะ Snake Eye รอบที่แล้วที่สองใช่ไหม ก่อนหน้านั้นที่สามที่สามที่สองใช่ไหม เท่ากับว่าเกมนี้ Snake Eye จะที่อะไรครับทุกคน พิคาจู พิคาจู
It's rootin' tootin' shootin' time.
ที่สี่จาน เฮ้ย ทำไมมันที่สี่อ่ะ
Time.
นับจากล่างขึ้นบน
Eh, don't take it too hard. They were fighting dirt.
เราขายไอ้สองตัวนี้ได้เพื่อ อุ้ยเดี๋ยวกันนะ เท่ากับว่าถ้าไอ้จอนมันอัพ tier เราก็ เราก็ว้าวเลยดิ หรือเปล่า นะไอ้จอนอัพ tier ถ้าไอ้จอนอัพ tier เราชนะมันแน่ๆถูกไหม มิก minion ที่มันมีคืออะไรวะ โอ้ยเราก็อยากฟาร์มไอ้นี่ด้วยอะทำไงดี เรา เราจะลุ้นอย่างนี้เหรอ อ่ะ ลุ้นก็ได้ ทองมันต้องดีกว่า stat หนึ่งอยู่แล้วถูกไหม ทองมันต้องดีกว่า stat หนึ่งอยู่แล้วถูกไหมเฮ้ยสวยงาม สวยงาม
Well, they sure won't want to be messing with the likes of you again.
เอ้า มีแปด ทอง โอ้ เงินเยอะจัง โอ้ ทำไงดี ทำตัวไม่ถูกเลย อยู่ๆก็รวย อยู่ๆก็รวย เราอัพ tier เลยถ้าเราขายเนี่ย แล้วเราซื้อทองนะ เราซื้อไอ้เนี่ย เราอาจจะชนะมันก็ได้นะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม เราจะเดิมพันในเดิมพัน แล้วก็เดิมพัน
Take it outside!
เดี๋ยว โอ้ยรวยอ่ะ รวยตายเลยอย่างเงี้ย เรา four on four ได้เลยนะเนี่ย
Hmm, impressive.
ถูกไหม เนี่ย
Remind me never to cross you.
เราไปโฟร์ on โฟร์ ได้เลยนะเนี่ย รวยยับเยิน รวยยู่ยี่ รวยปี้ป่น รวยจนไม่รู้จะรวยยังไง มันจะแบบว่า ไอ้เชี่ยนี่ โฟร์ on โฟร์ แล้วมันมี minion เยอะขนาดนี้ได้ไงวะ นี่ขนาดเราอยู่ tier สี่ minion เรายังเยอะกว่ามัน <laughs>
Hmm, impressive. Remind me never to cross you.
มังกรเหรอไม่ได้ปะโลปะบัฟบัฟก็ดีนะแต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรอะโลเนาะทอนในนี่เหรอแล้วจะซื้ออะไรอะถ้าจะต้องซื้ออะทอนในนี่แล้วก็ทอนในนี่เข้าไปซ้ำอย่างเงี้ยเหรอหรือโลโลดีกว่า <gasps> โอ้ my god
That one's a regular round here.
เฮ้ยต้องขัดโอ้โหโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น
Now you gotta defend it.
อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเสมอว่ะเราไป tier ห้าเลยไหมแล้ว turn หน้าเราค่อย triple เอา
Yeah, here.
เนี่ย turn หน้าเรามีนี่ ด้วยไปแล้วไปแล้ว
This'll put grit in your craw. You
ไปแล้วไปแล้วใครจะ
freeze!
อยู่ก็อยู่ผมไปแล้ว
This is a stick-up car. Now
มันอุตส่าห์เห็นเรานำ
defend it.
นำเอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่แน่ซ้ายซ้ายซ้ายจ้าทำไมไม่พ่นไฟไปทางนู้นวะเพื่อนเออถ้าพ่นไฟไปทางนู้นนี่รู้เรื่องเลยนะเอ้ยได้ได้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้โอกาสเนี่ยห้าสิบห้าสิบโอ้โหห้าสิบห้าสิบนี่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 อ๋อโอเคโอ้โอกาสชนะโอกาสเสมอแบบมาแล้วอะมาแล้วตั้งแต่ล้างอาถรรพ์มังกรกับจานไม่เคยเล่นได้อันดับต่ำกว่าที่สองเลยครับ
And don't take it too hard.
เอาวะ
They were fighting dirty.
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มชิบหายแล้วเอ็งเอาอาถรรพ์มาโยนใส่จานป่าวะ นี่ไง มันต้อง triple ได้ไอเวนตะไลนี้อยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นล็อกล็อกอีกทีนึง อ้าว เกือบ
The fate of the world hangs in the balance.
The likes of you will not survive here.
A worthy addition.
เราก็จะเน้นฟาร์มสักหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยถ้าเกิดเราได้ Master of Reality อ่ะ เราก็เล่นกับไอ้นี่สบายเลยถูกไหม
Do not test my patience.
เนาะเทิร์นหน้าเราได้ทอยเต๋าอีกรอบนึง พลังแห่งการทอยเต๋า มียอกด้วยวะ เราจะไปอะไรอะ Elemental หรือมังกร เราจะอัพ tier เหรอ ปิกาจูไปแล้ว อุ้ย ผมว่าเราต้องไปมังกรว่ะ จานผมว่าเราต้องไปมังกรว่ะจาน
Go back to den.
Gold in my teeth, gold in my hat.
Let the game
Need a drink?
อุ้ยแม่มังกรชิบหายแล้ว
Always good to have a little help.
I got my permits!
Someone's coming in.
อ้าว swap stat ด้วย ชิบหายแล้ว stat ไปอยู่ไหนหมด ร้อยเจ๋ง จบแล้วเกมเนี้ย คือ tempo เรามาขนาดนี้เราตบคนอื่นก่อนที่เขาจะฟื้นอะไม่มีใครฟื้นหรอกเจอเราอะ คือคนที่จะแบบ สู้ได้ต้องไม่เจอเราอะถ้าใครมาเจอเราคือแตกหมดอะ ตอนนี้ใครเจอเราคือแตกหมดอะยับเยิน นี่เหลือชิ้นดี เนี่ยเห็นนะไอ้พวกที่เจอเราก่อนหน้านี้คือแตกไปหมดแล้ว มันไม่มีทางรอดอะ
Need a drink?
I am one with the thorns. Who needs fire breath in this heat?
ผมก็ถามว่า พี่จะเอาอะไรมาสู้กับผมครับ ถูกไหม เออผมก็ขอถามแค่นี้ว่าพี่จะเอาอะไรมาสู้กับผมครับอันนี้เทิร์นเก้านะ นี่เทิร์นหรือว่า
Got a rich gold vein there.
ประธานเฟดประกาศลาออก
Don't lose it.
คือตัวเลขมันไม่มีมันไม่มีแบบจุดทศนิยมเลยอะ อ๋อแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่มันเป็นมันเป็น มันเป็น Exodia Pirate มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ เพราะว่า Exodia Pirate มันมันบั๊ก เขาก็อาจจะสู้เราได้นะเขาเหลืออยู่สองตัว หรือก็อาจจะไม่ได้ จำ
Mmm, impressive. Remind me never to cross you.
อุ้ยทองเราเยอะจังเลยวะ ไป อัพ เทียไป
You're really taming the West now.
ไม่รู้จะทำอะไรวะมันว่างอ่ะ <laughs> มันว่างอ่ะ ขายนี่ทิ้งเหรอ ซื้ออะไรอ่ะ อยากจะลงไอเนี่ยขายขายนี่ทิ้งเหรอ ไอ้นี่ก็ดีนะ ไอ้นี่ก็เหมือนจะดีนะ ไอ้นี่ก็ เราก็คงไม่ได้ triple อยู่แล้ววะเออขายทิ้งไปก็ได้
Oh, you did it! This town will be safe in your hands.
เฮ้ยมันมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสมอแล้ววะ เอาเรื่องวะ เอาเรื่อง อืม triple
Oh, that was quite the showdown.
เออมีช่องเล่นแล้ว
Now that was a fine move.
มีช่องเล่นแล้วทุกคน เราต้องการอะไรนะ Master of Reality ใช่ไหมมันอยู่ไหนวะ เราจะเอาไอ้นี่ไหม พี่เบิร์ดไหมพี่เบิร์ดก็ดีนะ เจอมังกรนะพี่เบิร์ดก็ดี
I am one with the thorn.
ล็อกล็อก ล็อกล็อกก็ดี
Well, I deputized that one right quick.
มันจะเรียกก่อนหรือมันจะเอาไว้ในตัวนี้ดีกว่านะ
You got the gold, and don't spend it all at once.
อืม มันเคลียร์จน เฮ้ย คาริกอสสู้กันปะ สงครามระหว่างมังกรกับมังกร โอ้ยมันมีคาริกอสสองตัวเร็ว เกลียด เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ยอมตายว่ะไอ้นี่มันฝืนว่ะ
Well, they sure won't want to be messing with the likes of you again.
เฮ้ย ไอ้นี่น่ากลัวนะเนี่ยมัน ฝืนว่ะ ทำไมมันถึงฝืน โอ้แล้ว hero power แต่ละอัน Razor Claw เราต้องการอะไรนะเมื่อกี้ Master of Reality ใช่ไหม
Quick, grab that one!
โอ้โห เป็นปลื้ม ผมนี่ปลื้มปริ่มเลย คารี่ไปเหรอ ใครไปวะ ทำยังไงวะ แล้ว Master of Reality อยู่ไหนวะ อ้าวมาแล้ว แล้วคนดีของผม จะทันไหมวะ ดูนะ ยี่สิบสามนะ มันโดดจาก ยี่สิบสาม ไป ห้าสิบห้า ในเทิร์นเดียวอะ คือใครวนมาเจอเราคือแตกหมดอะ มันนะ มันน่าเกลียดว่ะ
Always good to have backup.
พี่เบิร์ดไม่ต้องเอาแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยหาพี่เบิร์ด ตัวใหม่มา
Pleasure doing business with you.
เอ่อ ระหว่างสองสองกับสองหนึ่ง สองหนึ่งได้ไอ้นี่ด้วยถูกไหม แต่ถ้าเจอสัตว์ก็ไม่แน่นะ เทิร์นสิบสามเนี่ยเออไม่แน่นะมีสิทธิ์อยู่นะ คอมมันโอ้ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องเลยนะ อันนี้ร้อยแล้ว มีแค่ตัวนี้ที่จะไม่ตายอู้ สวยเลย สวยเลย โอ้แต่อันนี้มันใหญ่ไปถูกไหม มันต้องเก็บลิงอะ ถ้าไม่เก็บลิงก็ ก็ลำบาก เท่ากับว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรระเบิด ระเบิดม้าทิ้งเหรอ ทันไหมอะระเบิดม้าไม่ทัน เราต้องสไนป์ไทตัสหรือว่าอะไรสักอย่าง
They don't call it wild for nothing.
คือถ้าเอาความใหญ่เข้าสู้เราไม่น่าจะสู้ได้อะ
Need a drink?
แล้วเราจะแก้ยังไงวะ นิวเซาอ่ะทุบอย่างเงี้ยเหรอ แล้วดันทอนทุกตัวไปแล้วด้วยนะ
What you want?
Well, they'll be singing tales about you now.
<laughs> สองเทิร์นสองร้อยอ่ะ ใหญ่แบบใหญ่แบบเวอร์วังอลังการมากเลย คำถามคือแล้วจะฆ่าไททัสยังไงจะฆ่าลิงยังไง มีวิธีไหนที่จะฆ่าไอ้สองตัวหลังได้มั้ง เลือดยี่สิบ มันก็ต้องแบบเป็นครีปตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่มีไง ถูกไหม เราสามารถใช้ไอ้นั่นเคลียร์ ถอนออกได้แล้วเราก็ ต้องกระทุ้ง บัดดี้ มีปาฏิหาริย์ในบัดดี้ไหม ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง มังกร แม่มังกร
Your wish is my decision.
What you want? What you want?
Need a drink?
No one expects me! I am one with the thorns.
คือเราไม่มีวิธีอื่นอ่ะเราสู้ไม่ได้อ่ะ
You got the gold, and don't spend it all at once.
มันก็ยังไม่มีไก่ โอ้โอ กระทุงแม่ง อือฮึ มันต้องตบไทตัสให้สักทีป่ะเพื่อนไม่งั้นมันก็ไม่ไหวป่ะเพื่อน อือฮึ อือฮึอื้อหือกว่าจะตบให้ กราบขอบพระคุณอย่างงาม คือเรารอมันได้ไก่อย่างเงี้ยล่ะ
Oh, that one looks real dangerous. Glad they're on your side.
No one disturbs my home.
Now that's a partner you can rely on.
The likes of you will not survive here.
มันก็ได้แต่แอคแท็กนะมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่ดีนี่หว่า ไม่ได้เลือดอยู่ดีนี่หว่า ถ้ามันได้ไก่เราก็แพ้เลยแต่ถ้ามันยังไม่ได้ไก่เราก็ คือโอกาสที่เราจะชนะมันต้องมันต้องเราต้องตบข้างหลังอะซึ่งมันไม่ตบข้างหลังให้เลยมันตีข้างหน้าจนแทบจะหมดทุกตัวเลยอะ
Oh, you did it!
มันก็เลยมันก็เลย
This town will be safe in your hands.
ได้เท่านั้น โหได้ลิงสองตัวเราสู้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้รีบอร์นนะเนี่ย อ๋อฮะ อ๋อฮะ ถ้าไม่ได้รีบอร์นมีสิทธิ์นะเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ เออมันตบให้แบบอย่างนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ เออให้มันแบบรู้สึกว่า เราสู้อยู่กับ อะไรที่เรา อืม ปรบมือทุกคน ปรบมือ ปรบมือให้กับ Minion ผมหน่อย โอ้โห เออมันตบไททัสอย่างนี้สิวะเพื่อน เราสเกลจนเราเอาสเกลสัตว์มันอะ บ้าโบ